สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะโอก็มีคลิปดีๆ
Okay.
มาให้ลูกเพจทุกๆท่านชมอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปชุดแต่งรถนะคะ หน้า F หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมกับไฟมัสแตงนั่นเองค่ะ ไฟหน้ามัสแตงก็เป็นตัว Ranger XL Plus ยกสูงนะคะ ตัวแคปนั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่
Okay.
หกแสนหกหมื่นสามพัน บาทนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบสายแคปแล้วก็แต่งออฟโรดนะคะ ต้องดูคันนี้เลยค่ะ ห้ามพลาดนะคะ ก็อยู่ด้านหลังโอแล้วค่ะ นี่เลย เริ่มตั้งแต่ชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยดีกว่านะคะ F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ มีชุดแต่งที่เป็นชุดเดียวกันกับของ F หนึ่งร้อยห้าสิบ มีตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวโอจะพาชมนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้เลยค่ะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของเราก็เลือกเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนั่นเองค่ะ แกนกลางนะคะสามารถเปลี่ยนได้นะคะ สามารถเลือกสีได้ ลูกค้าเลยเลือกสีเป็นสีแดงนะคะ ด้านในเป็นสีดำด้วยขอบแดงนั่นเองค่ะคำว่าฟอร์ดก็จะดูเด่นแล้วก็ตัดกับสีดำของตัวรถอย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ
Okay.
กันชนด้านหน้าของเรานะคะ เป็นตัว F หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟซีนี่นะคะ ในชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเราก็จะได้ทั้งกระจังหน้า แล้วก็กันชนด้านหน้า แล้วก็พร้อมกับไฟสีนั่นเองค่ะอ่าแล้วก็ในส่วนนะคะที่โอแถมเพิ่มเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เป็นไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ เพราะว่ารุ่น XL Plus คันคันนี้นะคะ ไม่มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ โอก็ใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเข้าไปให้นะคะ ในส่วนของชุดครอบนะคะ ครอบไฟหน้านะคะ โอก็ครอบไฟหน้าด้วยสีดำด้านเช่นเดียวเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของเราเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ด้านหน้าคือไฟหน้ามัสแตงนั่นเองค่ะ รถกระบะเอกพัฒน์ของเรานะคะ ก็สามารถใส่ไฟหน้ามัสแตงได้ด้วย ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้ไฟมัสแตงรีบทักหาโอเลยนะคะ แล้วก็นะคะในจุดของสกู๊ป โอก็ทำเป็นสกู๊ปทรงสูงให้กับลูกค้านะคะ ตัดด้วยสีดำด้านแล้วก็สีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ ตอนนี้โอพาชมด้านหน้าไปแล้ว เท่ข นาดไหนเดี๋ยวโอพาชมด้านข้างกันบ้างนะคะว่าด้านข้างจะสวยขนาดไหนแล้วก็จะลงตัวขนาดไหนเดี๋ยวเชิญชมเลยค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะนี่เลยค่ะจะเห็นได้ว่าชุดซุ้มล้อนะคะที่มารับมากับตัวกันชนด้านหน้านะคะนี่คือชุดซุ้มล้อตรงนี้ก็คือชุดเดียวกันกับของหน้า
Okay.
F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ F หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเราจะประกอบด้วยกระจังหน้าหนึ่งชิ้นแล้วก็ไฟซีแล้วก็กันชนด้านหน้านะคะแล้วก็นี่เลยค่ะซุ้มล้ออีกหนึ่งชิ้นนะคะซุ้มล้อของเรานะคะก็เลือกเป็นแบบเรียบนั่นเองค่ะสีดำด้านเนาะและนี่เลยค่ะมาพร้อมกับแม็กยาง แล้วก็นี่เลยค่ะลายสติกเกอร์คำว่า Ranger นั่นเองค่ะอันนี้ลูกค้าก็เป็นคนเลือกเองเลยนะคะโอก็จะมีตัวอย่างนะคะของลายสติกเกอร์นะคะส่งให้กับลูกค้าดูนะคะลูกค้าสามารถเลือกแบบลายที่ชอบได้เลยแล้วก็มาใส่ในรถที่คู่ใจของตัวเองได้เลยนะคะในส่วนของสติกเกอร์ก็จะเป็นลายประมาณนี้นั่นเองค่ะมาดูในส่วนของชุดครอบกันบ้างนะคะชุดครอบนะคะโอก็ไม่ได้ใส่อะไรให้กับลูกค้านะคะเพราะว่าในส่วนของเป็นครอบแก้มครอบกระจกแล้วก็ครอบมือจับเขาเป็นสีดำด้านมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะตัวนี้ก็เลยไม่ได้ใส่แต่ใส่เป็นตัวเบ้ามือจับให้กับลูกค้าอีกหนึ่งชิ้นนะคะก็คือเนี่ยค่ะสามารถกันรอยกันเล็บของคุณผู้หญิงหรือว่าของคุณผู้ชายได้เลยค่ะแล้วก็ใส่กันสาดให้กับลูกค้าด้วยนะคะตัวนี้เป็นกันสาดของรถแคปนั่นเองค่ะแล้วก็ด้านบนนะคะเป็นราวหลังคาค่ะอันนี้เราก็ใส่เพิ่มให้นะคะเลือกเป็นลายราวหลังคาสีดำด้านให้นั่นเองค่ะแล้วก็มาถึงในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะด้านท้ายก็ไฮไลท์เช่นกันค่ะก็นี่เลยค่ะเลือกเป็น
Okay.
กัน roll bar เหล็กให้กับลูกค้านะคะ roll bar เหล็กตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ
Okay.
ห่วงที่ดึงนะคะสองห่วงลูกค้าสามารถขนของใช้ในการผูกมัดอะไรเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะคะเพราะว่า roll bar เหล็กอันนี้ค่ะใช้งานจริงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ในส่วนนี้ค่ะด้านท้าย ด้านท้ายก็มาพร้อมกับกันชนเหล็กเหมือนกันนะคะก็คือรับกันสองชิ้นนี้นะคะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะคะทั้ง roll bar เหล็กแล้วก็กันชนเหล็กนั่นเองนะคะกันชนเหล็กนะคะโอก็เลือกเป็นลายนี้มาให้กับลูกค้าแล้วพอมาพร้อมกับห่วงแดงสองห่วงนะห่วงแดงสองห่วงตัวนี้นะคะสามารถใช้งานในพวกของลากจูงนะคะอันนี้ก็ใช้งานได้เลยก็ในส่วนของด้านหลังนะคะก็ยังมีของพิเศษให้กับลูกค้านะคะก็คือนี่ค่ะสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger ติดอยู่ท้ายกระบะนั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายชุดครอบปลายดาบตรงนี้นะคะโอก็แถมเพิ่มให้นะคะแล้วก็ในส่วนของไฟหน้าเอ่อที่ครอบไฟท้ายทั้งสองฝั่งก็ครอบเป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านให้นะคะแล้วก็มีตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะแถมให้ด้วยแล้วก็อีกส่วน นึงนะคะ จุดหนึ่งเดี๋ยวพาชมค่ะ มันอยู่ใต้กันชนเหล็กอันนี้นั่นเองค่ะก็นี่เลยเป็นกล้องมองหลังนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้ามีกล้องมองหลังแล้วด้านในก็ต้องมีจอ Android แถมให้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวโอพาชมนะคะว่าด้านในมีอะไรพิเศษเพิ่มให้บ้าง ตามโอไปดูเลยค่ะ
Okay.
ในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในของเรานะคะก็แถมเป็นเบาะหนังด้ายสีแดงนั่นเองค่ะ แต่ว่าได้นะคะเบาะหนังนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้ด้ายสีขาวสีดำสีเทาดำหรือว่าสีแดงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย แล้วก็ดีเลยค่ะจอ Android นะคะที่โอแถมให้นะคะจอ Android ตัวนี้นะคะเป็นขนาด เก้า นิ้วนั่นเองค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth แล้วก็เล่นพวก YouTube ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าอันนี้ก็แถมมาให้พิเศษแถมด้วยนี่เลยค่ะ กล้องบันทึกหน้ารถนะอันนี้โอก็แถมเพิ่มพิเศษให้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรถ RANGER XL Plus ยกสูงคันนี้เป็นรถแคปนะคะลูกค้ายกสูงคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไฟมัสแตงด้านหลังเป็นกันชนเหล็ก roll bar เหล็กด้านในมีจอ Android เบาะหนังคือพูดได้ง่ายๆว่าคันนี้คือจบเท่สุดๆนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้านะคะท่านไหนที่สนใจชุดแต่งแบบนี้นะคะ
Okay.
สามารถทักหาโอได้เลยนะคะเดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางแล้วก็เบอร์ติดต่อไว้ให้นะคะ แล้วโอก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวรถแต่งเท่ๆแบบนี้นะคะ มาให้ลูกเพจทุกท่านชมเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์
Okay.
กด Subscribe ช่องโอด้วยนะคะ วันนี้โอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ